นี่คือวิธีการล้างผักให้สะอาดนะครับ โดยการซื้อเอานะครับ เอาถั่ว แตงนะครับ ผักต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ซื้อมาแล้วเราก็ มาใส่น้ำนะครับ พอใส่น้ำเสร็จแล้วก็เอาถ่านนี้แช่ไปนะครับ แช่ลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้ถ่านนะครับ ที่เราซื้อถ่านที่หุงต้มนี่เลยนะครับ มันดูดสารพิษนะครับ ดูดสารพิษที่ติดมากับ พวกผักต่างๆนะครับ ให้หมดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แตงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้คือวิธีอีกวิธีหนึ่งแบบวิธีธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเรานะครับ สามารถที่จะ ป้องกันนะครับ ดูดสารพิษออกไปได้นะครับอันนี้เป็นวิธีหนึ่งแบบธรรมชาตินะครับ แม้แต่นะครับ แม้แต่ในรถยนต์ของเราที่มัน มีกลิ่นเหม็นนะครับ เราก็เอาถ่านนี่แหละไปนะครับ มันก็ดูดออกมาได้นะครับ อันนี้คือ วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยทำให้ ผักของเราสะอาดนะครับ จึงได้นำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็นประจำนะครับหลังจากซื้อผักมาแล้วเราก็เอา ถ่านมาแช่นะครับ ควบคู่ไปกับ ผักที่เราซื้อมานะครับ มันก็จะได้รสชาติที่สะอาด สดสะอาดและก็ใหม่นะครับ ก็คงจะนำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปผมอยู่ในขณะนี้ได้ ดูได้ชมกันนะครับ ถ่านหุงต้มนะครับ ตัวนี้ เราซื้อถ่านมาแล้วหลังจากนั้นก็ เอาผักที่เราซื้อมานะครับมาแช่กับถ่าน แช่มันก็จะออกมาดูดีครับมันก็จะปลอดสารพิษนะครับถ่านหุงต้มที่เรา ซื้อมาเนี่ยนะครับมาแล้วมาแช่กับผักไว้นะครับอันนี้มันก็จะเป็นการ ดูดสารพิษออกไปนะครับ ออกไปทำให้เรากินอาหารที่มันสะอาดนะครับ รสชาติมันก็จะอร่อยขึ้นนะครับ นี่มันก็จะสดใสขึ้นนะ